มาแล้วครับ จอมกินของเรามาแล้วครับปลานิลครับผม อ้าวให้อาหารไปกิน วิ่งแทบชนกันครับผม ดูครับสองร้อยตัวครับในนี้ โตจนหมด อย่างงามเลยครับอย่างสวยเลย ปีนี้ก็คงจะเลี้ยงประมาณนี้พอก่อนนะครับ ไอหมายความว่าจำนวนปลาอะไรต่างๆเพราะว่า ของไส้ไก่นี่ของผมนี่มันเล็กครับมันจะหนาแน่นเกินไปเนาะ ปลามันสิบ่ใหญ่ <coughs> นอกจากว่าผมเอากระชังนี้ออกอย่างปลาดุกอะไรมันหมดมันอะไรนี่ ออกแล้วผมเอามาลงเลี้ยงใหม่ <coughs> ผมใช้เป็นอาหารหรือว่าขายหรือว่าแบ่งพี่แบ่งน้อง กระชังบางผมก็จะเอามาลงใหม่ครับ พวกปลาที่โตเร็วๆอย่างปลาดุกปลาอะไร ปลาใหญ่ก็ขึ้นแล้วข้างหลัง หิวแล้วมั้ง โอ้ปลานั้นขึ้นแล้วครับปลาบึกขึ้นแล้วกระชังปลาสลิด เคยได้กินเหยื่อดิเด อ่ะไปให้ปลาสลิดครับผม ตอนนี้ก็ดำผุดดำว่ายอยู่ นี่เอาตรงนี้เลยซูมให้เห็นเลยนะครับ มีสิทธิ์ได้ลุ้นปลาบึกขึ้นมานะครับ เห็นมันขึ้นมาเมื่อกี้นี้ เผื่อมันขึ้นมากินอาหารแล้วก็ได้เจอเขา ตัวเท่าสี่นิ้วมือแล้วมั้งหัวใหญ่แล้ว นะครับปลาสลิดครับ เอาเม็ดใหญ่ด้วยครับเขาชอบกินเม็ดใหญ่ด้วย ธรรมศาสตร์มันแทะ ลูกเม็ดใหญ่ๆนี่ครับปลาสลิด <coughs> ลุ้นดูครับว่าจะปลาบึกจะขึ้นมากินไหม อืม โอ้ ปลาเพาะใหญ่ข้างหลังขึ้นแล้วข้างนั้น เดี๋ยวเอาให้ปลาดุกข้างนอกก่อน นี่ครับข้างนอกก็มีจะปลาปลาดุกอยู่กลุ่มหนึ่ง อ่า ว่าแต่ให้กับมาโลดเลยสองสามตัวมันจะอยู่ในนี้ตลอดครับ เยอะๆหน่อยรู้สึกจะผอมๆว่ะ มีปลาหมอด้วยครับตรงนี้ พื้นที่ใครพื้นที่มัน ดินแถวบ้านผมนี่ปลาจะโตช้านะครับ เพราะว่ามันไม่มีแร่ธาตุอาหาร มันไม่เหมือนดินร่วนปนทราย อันนี้มันข้างล่างมันจะเป็นดินเหนียวดินดากบ้านเฮานะครับ <coughs> ต้องปรับปรุงดินด้วยกันเอาขี้วัวขี้อะไรลงไป เอาฟางแห้ง ก่อนฟางถิ่มลงไปให้มันกิน นะครับปลาบึก <coughs> ขึ้นมาเป็นช่วงๆ เดี๋ยวจะหว่านลงไว้ให้อีกครับ เผื่อปลาบึกขึ้นมาตอนเราไม่อยู่ มันอยากอายปลาพวกนี้ปลาน้ำลึกมันไม่ค่อยขึ้นมาเท่าไหร่ แต่วันไหนหิวมากๆมันก็ขึ้นมานั่นน่ะขึ้นมาแล้วครับนั่นน่ะ เออขึ้นมาแล้วเมื่อกี้นี้ เห็นแล้วครับเมื่อกี้นี้ โชคดีโชคดีไป เดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่ง ปลาสลิดนี่ถ้าเขาโตนี่โอ้ยน่าดูน่าชมครับ ตัวแบนๆนะครับใหญ่ๆอ้วนๆเนื้อหลัง อ้วนๆน่ากิน รอสักหน่อยครับปีสักปีนึง ถ้าจะให้ดีนี่ ซื้อพวก เศษกระดูกไก่เศษหนังเศษเนื้ออะไรมาสับสับสับผสม เทเขากินนะครับ ปลาสลิด มันสีลดความมันลงได้เยอะเนื้อปลามันจะโปรตีนสูงจะแน่น ไก่บดหมูบดอะไรพวกนี้ อ่าขึ้นมาแล้วครับปลาบึก ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ โอเคครับเดี๋ยวไปดูปลาเผาะครับผมมันจะขึ้นกินไหมต้องลุ้นนะครับปลาเผาะ โอ้พี่ใหญ่นี่ขึ้นตลอดครับดูนะ พี่ใหญ่ขึ้นตลอดสงสัยเรียกร้องอาหารละ ปลาเผาะน้ำนิ่งแบบนี้ไม่น่าจะขึ้นกินรอก่อน รอดูมันจะขึ้นไหม กินอาหารกินอาหารเร็ว เสียงดังมากก็ไม่ได้นะครับเพื่อนนี่ มันมีน้ำกระเพื่อม รอลุ้นครับรอลุ้น มันต้องมีตัวหนึ่งตัวใดขึ้นมากินซะก่อน แต่ว่าแฟนผมให้ตอนเย็นมันกินไปแล้วครับมันไม่กิน ไม่เป็นไรครับไปให้ปลาใหญ่ดีกว่า <coughs> เมื่อกี้มันพลิกตัวบุ๊บบุ๊บอยู่ กินอาหารเร็ว มีพวกกลุ่มปลาดุกก็จะให้อาหาร เม็ดเล็กไปครับ ปลาดุกนี่เร็วปลาดุกนี่ มากินเร็วมาก ปลาอื่นนี่รอก่อน รอจังหวะปลาอื่นเนี่ย นะมาแล้วครับปลาตะเพียนเริ่มมาแล้วครับผม กลุ่มปลาตะเพียนปลาตัวใหญ่เริ่มมาแล้ว มันก็จะพยายามสลับจุดให้นะครับ ตอนที่ยังไม่หว่านอาหารนี่ขึ้นปุ๊บบัวนะครับ พอพอพอให้อาหารมันตื่นนะมันตกใจครับผม เงาต้นกล้วยกับทบน้ำนี่สวยงามมาก โอ้ขึ้นนะครับทางนี้ครับ มันจะเป็นปลานิลหรือเปล่า ปลาตะเพียน มาขึ้นอยู่ใกล้ๆนี่ ปลาดุกก็อิ่มแล้ว อืมเอาละครับขึ้นแล้วครับโอ้นั่นแหละครับนั่นแหละครับ โอเคนะครับฉากกระทัดสุดท้ายนะครับก่อนจะลากันไปครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆต้องการเวลามากๆเลยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ